น้ำหนักบ่หลาย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณพ่อนะวันนี้ ก็ แต่งกิ่งทุเรียนนะเพราะว่าตอนนี้ฝนลง ถือว่าถี่นะครับ ตกแทบทุกวัน
เก็บคะแนน
เก็บแขนงเก็บอะไรออกนะครับผมเพื่อ ทำให้ต้นเขาเนี่ยโปร่งนะครับ อากาศถ่ายเท ลดปัญหานะครับ จั๊กแร้เน่านะครับ ก็ส่วนมากปัญหาจั๊กแร้เน่าเนี่ยจะเกิดในช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ จะเป็นส่วนมาก แล้วก็แต่งออกให้ แสงเข้าถึงบ้างนะครับ แล้วก็ให้ อากาศถ่ายเทด้วย ไม่ต้องเสียดายใบนะครับ ในช่วงหน้าฝนเดี๋ยวเราทำกันใหม่นะครับ ใบ เพราะใบที่เราตัดออกตัวนี้ก็เป็นแขนงชั้นในนะครับ
คะแนนอะไร
แขนงชั้นในใบก็เริ่มจะหมดอายุแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับ เริ่มจะเสื่อมสภาพแล้ว รอวันที่จะสลัดทิ้งนะครับ เราแต่งออกเลยนะครับ มี มีกรณีตัวอย่างให้ดูไหมคุณพ่อ จั๊กแร้เน่าเนี่ย
มีมี
มีให้ดูไหม
เพราะว่า <coughs> เตรียมยามานำอยู่
โอเค
นี่เด้
อ่ะเผื่อท่านใดที่เจอปัญหานะครับ ก็ไม่ใช่ว่าสวนของเรานี้จะ แข็งแรงอยู่เสมอไปนะครับ มันก็มีช่วงเวลาที่อ่อนแอบ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการแล้วก็ดูแลรักษาเขานะครับ
ถ้าฝนลงต่อกันประมาณจักหาหกมือเขาก็เข้ามาเบิ่ง
นี่เห็นไหมครับ
ประมาณ
อ่าตรงเนี้ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะขังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทำให้ตรงนี้เกิดความชื้นแล้วก็เชื้อราลงนะครับ เห็นไหมตัวนี้คืออาการเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดเรามาไม่ทันหรือว่าไม่ยอมรักษาเขาเนี่ย หนักนะครับ ตัวนี้เป็นจั๊กแร้เน่า เดี๋ยวลามเข้าลำต้นก็ มีปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องไปด้านหน้าดีกว่า เอาวันนี้มีตัวยามาฝากด้วยนะครับ ใครที่จะ เอาไปปรับใช้ที่สวนก็ไม่ได้หวงนะครับผม มันก็โอเคครับยาตัวนี้
ทีเดียวแห้ง
ทีเดียวแห้งเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยแหละ โรคราแต่ละชนิดมันก็ไม่เหมือนกันอ่ะ ปัญหาตัวนี้ยังยังไม่ลุกลามนะครับเนี่ย ยังไม่ถือว่าเป็นปัญหา เพราะว่า เราป้องกันซะก่อนนะครับ
มันมันเลาะมันตรวจตาเบิ่ง
เราทาโป๊ะไว้แบบนี้นะครับ ก็จะมี นี่ตรงนี้ก็ทาไว้แล้วนะครับก็แห้งแล้ว คือเราอย่าเพิ่งปล่อยให้เขาเป็นปัญหานะครับเราป้องกันเสียก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาแล้วเราค่อยมาแก้ไขตัวเนี้ยไม่ทันการนะครับว่าทุเรียนถ้าเกิดมันได้โทรมแล้วมันก็คือ เสื่อมเอ่อโทรมเลยนะครับ กว่าจะฟื้นตัวก็นาน
ทีเดียวหาย
บอกได้ไหมพ่อเนี่ยตัวนี้คืออะไร
เอ่อ เป็นไซม็อกซานิน
ไซมอกซานินนะครับ
ผสมกับ ไอ
เมทาปะ
เมทา แล้วก็ยาฆ่าแมลง
เซบิน
เออเป็น เป็นตัวได้ก็ได้เป็นฆ่าแมลง
ตัว ลุงเลิศบอกว่าตัวไหนก็ได้นะครับยายายากำจัดแมลงนะ
เพื่อ เพื่อมันมีหนอนอยู่ในนี่
ป้องกันหนอนป้องกันอะไรไว้ด้วยในเบื้องต้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ยาแรงอะไรมากมายแต่ว่า ยาที่ทาแล้วที่สวนเนี่ยไอ้จักระแลเน่าไอ้พวกนี้หายไปเลยเนี่ยคือมันแห้งเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟทอปเทอร่าเนี่ยก็ ถือว่าเอาอยู่นะครับ ก็ใส่หมอกซานินแมนโคแซฟแล้วก็ เมทาแล็กซิลนะครับผสมกันเข้าไป ผมก็ไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นหายไหมนะแต่ว่าที่สวนผมเนี่ยทาครั้งเดียวคือแห้งเลย อ่ะพ่อถือหน่อย นะครับทาครั้งเดียวก็แห้งเลยไอ้พวกจักระแลเน่าพวกนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นไฟท็อปนะครับซึ่ง ที่สวนไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นี่ครับสังเกตดูเวลาเราแต่งออกแล้วมันก็จะ ดูโล่งนะครับแต่ว่า ก็ยังเหลือกิ่งเยอะอยู่ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวขึ้นไปแต่งนะครับ ทางสวนเนี่ยลุงเลิศจะแต่งปีละชั้นนะครับปีละครั้งแต่งแบบแต่งกิ่งนะครับแต่แต่งแขนงเนี้ยก็ซอยออกเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องดูหน้างานเอา ใบน้อยใบเยอะนะครับถ้าเกิดใบใบเยอะเราก็แต่งออกบ้างนะครับแขนงชั้นในพวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใบมีน้อย ใบเดิมพวกนี้มีน้อยนะครับ เราอาจจะเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เขารับสารอาหารจาก การฉีดยาหรือว่าการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับตัวนั้นแหละให้เขาช่วย ดูดอาหารช่วยกันนะครับ ปีนี้ก็เริ่ม จัดกิ่งนะครับผมจัดกิ่งจัดตำแหน่ง เพราะว่าเตรียมต้นที่จะไว้ลูกแล้วนะครับ ซ้อมๆสังเกตดูกิ่งทุเรียนผมก็เล็กก็จริงแต่แข็งแรงนะครับลุงเลิศนี่หนัก กิโลพ่อหกสิบ
สิบสองครับ
หกสิบสองกิโลนะครับนี่ขึ้นได้สบายเลยนะครับ ขึ้นได้สบายเลย กิ่งเล็กก็จริงแต่มีความแข็งแรงนะครับแข็งแรงจริงๆบางทีผมยังขึ้นไปนั่งถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเลยนะครับ กิ่งเล็กๆพวกนี้แหละ ระวังนะพ่อนะ หกสิบโลไม่ใช่เบาๆ
ออกมาตรง
ออกเลย กิ่งฝากไม่สวย
เพราะมันกิ่งบนอยู่กิ่งล่างมันยังบ่ปก
ใช่ ชนกิ่งบน โอเค เนี่ยนะครับ บางทีเราต้อง
ค่อยๆแต่ง
ตัดใจนะครับคนทำทุเรียนมือใหม่ผมเชื่อว่าหลายๆคนในการตัดแต่งกิ่งนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากใจนะครับ ไม่มีใครอยากจะแต่งกิ่งออกแบบ แต่งเยอะๆครับแต่งขาดอะบางทีเราไปดูวิดีโอของท่านอื่นนะฮะผู้ที่มีประสบการณ์แล้วโอ้ยแต่งโหดมากนะครับ เราจะเอากลับมาแต่งที่สวนบ้างบางทีก็ เกรงใจคนในครอบครัวนะครับ บางทีก็แม่บ้านบ้างคุณแม่บ้างคุณพ่อบ้างนะครับ ตึงๆกันอยู่นะครับจะตัดแต่ละทีนี้ต้องเรียกรถเทศบาลรอเก็บนะครับเก็บกิ่งเก็บอะไรไปทิ้งอย่าให้คุณแม่เห็นนะ โอเค
ทำทุเรียนยากที่สุดก็ตอน
เนี่ยครับ
ตัดแต่งกิ่ง
มีเทคนิคอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับท่านใดที่ ต้องการที่จะขยายกิ่งใช่ไหมขยายกิ่งขยายอะไร ก็อีกเทคนิคหนึ่งที่ได้ยินกันหลายๆก็คือการแต่งซอยซอยกิ่งออกให้เหลือจำนวนน้อยใช่ไหมครับทีนี้ก็มีเรื่องปุ๋ยเข้ามาช่วยด้วยนะ ปุ๋ยเข้ามาช่วย เอาไว้พูดกันอีกคลิปดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาที่แต่งกิ่งอย่างเดียว เดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้คุยกันอีกนะครับข้างหน้า ปีนี้ฝนแรงนะครับแรงจริงๆใครที่ทำสวนมันใครที่ทำข้าวนะครับปลูกอ้อยปลูกอะไรก็ได้รับผลกระทบกันตามๆกันนะครับ แม้กระทั่งสวนไม้ผลก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพของโครงสร้างต้นมุมกว้างๆนะครับ เดี๋ยวถอยห่างก่อน นี่ครับ ตัวนี้สี่ปีนะครับผมสี่ปี ก็ ขนาดลำต้นก็ มองด้วยตาเปล่านี่ก็ใหญ่อยู่นะครับแต่ว่ามองผ่านกล้องมันอาจจะเล็กเพราะว่า กล้องผมเนี่ยมันเป็นเลนส์วายนะครับ ผมถ่ายด้วยเป็นหน้าเลนส์ super wide นะครับมันก็เลยขยายใหญ่ขึ้น นะครับมุมด้านข้างนี่ใหญ่ขึ้นเราอาจจะมองว่าต้นมันเล็กนะครับ จริงๆก็สูงอยู่นะครับ ลงมาลงดีๆนะ ขายหน้านะเนี่ย <laughs>
ป้องยาให้พ่อ
ปองยา อย่าลืมนะครับอย่าลืม ตัดแต่งกิ่งเมื่อไหร่ก็เวลาเราตัดกิ่งใหญ่ออกนะครับกิ่งใหญ่ๆออกเนี่ยเราต้องเอายาเนี่ยป้ายไว้ด้วยนะครับ
มันหนาฝน
มันอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็ เราแต่งกิ่งออกแล้วเนี่ยน้ำเลี้ยงมันมันก็ยังส่งมาอยู่นะครับส่งมาอยู่ตอนเช้ามาดูมันจะเยิ้มเป็นน้ำไหลออกมานะครับเราใช้ยาพวกนี้ทาโปะไว้นะครับมันก็จะแห้งเร็วขึ้นนะ ก็ลดปัญหาเรื่อง เชื้อราไปนะครับ ใบชุดนี้น่าจะคุมเพลี้ยไม่ทันนะเนี่ย ฝนตก ฉีดยาไม่ทันนะฝนมันตกนะใบก็เลยค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามีเวลาทำใบกันอีกหลายเดือนนะครับเพราะว่าฝนมาช้าก็จริงแต่ก็อยู่ไปนานนะครับ โอเคจบแล้วนะครับวันนี้ก็แวะมาทักทายเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะใส่ปุ๋ยด้วยเดี๋ยวจะพาไปใส่ปุ๋ย อินทรีย์กันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิป ต่อจากนี้นะครับ คลิปนี้มันสิบนาทีแล้วโอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ